ค่ำคืนหนึ่ง เวลาตีสองสิบเจ็ดนาที เด็กห้องครูแกนดี้ตื่นขึ้นมายามดึก ลุกออกจากเตียง ลงไปข้างล่าง เปิดประตูหน้าบ้าน แล้ววิ่งไปสู่ความมืดมิด และพวกเขาไม่เคยกลับมาอีกเลย
This is where the story really starts.
Weapons
This is a true story that happened right here in my town.
หนังสยองขวัญซ่อนปริศนาจาก New Line Cinema สตูดิโอผู้สร้างความสยองของ Evil Dead Rise และ Final Destination Bloodlines ขอท้าคอหนังโหดไขความลับสั่นประสาทที่เหล่านักวิจารณ์ชั้นนำและจอดอ Just Do It ยกให้เป็นว่าที่หนังสยองขวัญแห่งปี
A lot of people die in a lot of really weird ways in this story.
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในเช้าวันพุธธรรมดาธรรมดาณโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งในเมืองเบบรูค ทุกอย่างดูปกติ ทุกห้องมีเด็กเข้าเรียนกันครบหมด ยกเว้นแต่ห้องเรียนของคุณครูแกนดี้ที่นักเรียนทั้ง สิบเจ็ด คนของเธอ หายตัวไปอย่างลึกลับ ไร้ที่มา ไร้ที่ไป ไร้สาเหตุ
I just want to say how very sorry I am for.
She should be locked up until she tells us what happened.
Why just her classroom? Why only her?
Where are our children?
I love those kids.
ผู้คนในเมืองต่างพากันตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องเป็นห้องเรียนของเธอ
Where are our children?
ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลัง และอะไรกันที่ทำให้เด็กทั้ง สิบเจ็ด คนตื่นขึ้นมาพร้อมกันตอนตีสองสิบเจ็ดนาทีและวิ่งหายเข้าไปในความมืดย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง หนังสยองขวัญเล็กๆเรื่องหนึ่งได้เขย่าโลกทั้งใบด้วยความผวาขั้นสุด กับเรื่องราวของหญิงสาวดวงสวยที่จองบ้านเช่า Airbnb ซ้ำกับหนุ่มแปลกหน้าท่าทีน่าสงสัย แต่สิ่งที่รออยู่ลึกลงไปในห้องใต้ดินกลับไม่ใช่แค่ความผิดพลาดแต่มันคือฝันร้ายในระดับที่คุณไม่อาจจินตนาการได้ Barbarian กลายเป็นผลงานที่สร้างชื่อให้กับแซค เครเกอร์ ดาวตลกอารมณ์ดีที่ผันตัวมากำกับหนังสยองขวัญเป็นครั้งแรกแต่ดันเซอร์ไพรส์คนดูชุดใหญ่ด้วยพล็อตสุดจะคาดเดา การเล่าเรื่องแบบหักมุมหลายตลบและบรรยากาศของหนังที่ทั้งกดดัน บิดเบี้ยวเดี๋ยวก็ขำเดี๋ยวก็คลั่ง แม้จะเป็นช่วงเวลาที่โรงหนังยังฟื้นตัวจากโรคระบาด แต่หนังก็ยังสร้างปรากฏการณ์กว่ารายได้ทั่วโลกกว่า สี่สิบ ล้านเหรียญจากทุนสร้างเพียง สี่ ล้าน พร้อมเสียงวิจารณ์ในแง่บวกถล่มทลาย ส่งให้แซค เครเกอร์กลายเป็นหัวแถวของวงการหนังสยองขวัญยุคใหม่ ที่ทั้งฮอลลีวูดต่างจับตา
After Barbarian, I wanted to make something that felt a lot more ambitious. So I, I set out to write something that was just gonna be an escalation from everything I did in Barbarian in every <laughs> way.
และไม่นานหลังจากที่เขาเขียนบทของ Weapons เสร็จในปี สองพันยี่สิบสาม สงครามแย่งชิงสิทธิ์การสร้างหนังแบบดุเดือดเลือดสาดระหว่างสตูดิโอก็ได้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Netflix Universal Pictures Sony Pictures หรือแม้แต่เจ้าพ่อหนังเขย่าวขวัญอย่างจอร์แดนพีลต่างยื่นดีลเพื่อคว้าสิทธิ์ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ให้กับบ้านของเหล่าแฟรนไชส์สยองขวัญระดับตำนานอย่าง New Line Cinema มีข่าวลือหนาหูว่าจอร์แดนพีลถึงขั้นฉุนจัดไล่ทีมผู้จัดการของเขาออกทันที หลังพลาดดีลนี้ไป เรื่องราวนี้ยิ่งตอกย้ำว่า Weapons คือบทหนังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปี ลอยลี โปรดิวเซอร์มือฉมัง ผู้เคยปลุกปั้นความสยองของ It โผล่จากนรก และ Barbarian กลับมาร่วมงานกับแซค เครเกอร์อีกครั้ง พร้อมจัดเต็มทุนสร้างกว่า สามสิบแปด ล้านเหรียญ พร้อมอิสระในการสร้าง masterpiece เขย่าประสาทที่ทั้งสเกลใหญ่ขึ้น และล้ำขึ้นในเชิงโครงสร้าง ฉีกกรอบหนังสยองขวัญแบบเดิมๆ ที่เหล่าผู้ชมคุ้นเคย Weapons ไม่ใช่แค่หนังสยองขวัญซ่อนปริศนา แต่ยังเป็นประสบการณ์ระทึกขวัญหลากมุมมอง แบ่งเรื่องราวออกเป็น เจ็ด บท เจ็ด ตัวละคร ที่มีโครงสร้างโยงใยกัน แรงบันดาลใจจากผลงานขึ้นหิ้งอย่าง Pulp Fiction ของเควินติน ทารันติโน และ Magnolia ของพอลโทมัสแอนเดอร์สัน โดยทุกๆ ยี่สิบ นาที หนังจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ พาเราไปสำรวจเหตุการณ์ผ่านสายตาที่แตกต่าง จากคุณครู ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ ไปจนถึงเหล่าผู้พบเห็นเหตุการณ์ ปั่นประสาทผู้ชมด้วยจุดหักมุมใหม่ๆ ก่อนจะค่อยๆประกอบกันเป็นภาพใหญ่ที่ทั้งลึกลับ หลอกหลอน และสะเทือนอารมณ์ในแบบที่คาดไม่ถึง โดยแซค เครเกอร์ได้เน้นย้ำว่าปริศนาเด็กหาย เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ยังมีปริศนาอีกมากมาย รอให้คุณได้ไขความลับ
Come on, what am I looking at?
สิ่งที่ทำให้ Weapons มีชั้นเชิงทางอารมณ์มากกว่าหนังสยองขวัญทั่วไป คือจุดเริ่มต้นของบทภาพยนตร์ ที่เขียนขึ้นจากความเจ็บปวดของผู้กำกับแซค เคเกอร์ หลังเพื่อนสนิทของเขาได้จากไปอย่างไม่ทันตั้งตัว
I think it's best if you keep some distance from this place.
และผลลัพธ์ที่ได้คือหนังที่แฝงด้วยความโศกเศร้า ความโกรธแค้น และความหวาดผวา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ลืมมุกตลกร้ายอันเป็นเอกลักษณ์ ที่จะทำให้ผู้ชมสับสนใน mood ของหนัง
Help me! Someone please!
There's something very, very wrong going on.
หนึ่งในฉากที่กลายเป็นภาพจำตั้งแต่หนังยังไม่ทันเข้าฉาย หนีไม่พ้นท่าวิ่งของเด็กทั้ง สิบเจ็ด คนที่หายตัวไป แขนทั้งสองข้างเหยียดออกไปด้านข้าง ร่อนลงไปกับความเงียบงันของเมืองที่ยังหลับไหล แม้จะดูเหนือจริง และแปลกประหลาดจนบางคนแอบหลุดขำ แต่เบื้องหลังของท่าวิ่งนี้กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด
What do you see that I don't?
นี่คือ Napalm Girl หนึ่งในภาพถ่ายสงครามสุดสะเทือนขวัญ ภาพของเด็กหญิงชาวเวียดนามวิ่งเปลือยกาย หนีเปลวเพลิงจากระเบิดเนปาล์มในช่วงสงครามเวียดนาม ช่วงเวลาแห่งความตื่นตระหนก และสิ้นหวังที่สุดของมนุษย์ ที่ไม่อาจลบเลือนไปจากความทรงจำท่าทางของเด็กๆใน Weapons จึงไม่ใช่แค่ความหลอน แต่แฝงด้วยบาดแผลทางประวัติศาสตร์ ที่เชื่อมโยงความกลัวในจินตนาการ เข้ากับฝันร้ายที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆ
Are you watching? Are you watching? Are you watching? Are you watching?
I've never seen anything like that in my life.
ก่อนจากกันไปมาร่วมทายกันหน่อยครับ ว่าอะไรคือต้นเหตุความสยองของ Weapons มันคืออาถรรพ์มันคือต่างดาว มันคือภูตผีปีศาจมันคือการทดลองลับ หรือว่ามันคืออะไรที่เหนือคาดกว่านั้น ถ้าคุณรักหนังสยองก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ปั่นประสาทกว่าใคร ที่เดียวที่ จอดอ Just Do It พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย